ถ้าเกิดว่ามองกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยดูเหมือนเรากำลังมีปัญหาด้านเขตแดนกันกับทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมากันด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางทะเลหรือว่าทางด้านบนของประเทศด้วยอาจารย์มองสิ่งที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้ว่ามันเป็นเหตุบังเอิญหรือว่ามันกำลังเป็นการส่งสัญญาณอะไรกันอยู่ด้วยหรือไม่คะ
ผมคิดว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่เขตแดนทางทะเลยังแบ่งกันไม่ลงตัวมีการทับซ้อนกันนะครับแล้วก็บริเวณน่านทะเลแถวนั้นก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรในการจับปลานะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะบอกว่ามีความเป็นไปได้นะครับที่เรือประมงไทยล้ำแดนเข้าไปเนี่ยนะครับก็มีความเป็นไปได้แต่ผมว่าเมียนมาใช้มาตรการที่ไม่เป็นมืออาชีพแล้วก็รุนแรงเกินไป
ค่ะ
อืม
ไม่เหมาะกับธรรมเนียมทางกฎหมายทางทะเลและกฎหมาย
อืม
ค่ะ
ระหว่างประเทศนะครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าในภาพเปรียบเทียบเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าช่วงกรกฎาคมหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยยามฝั่งของมาเลเซียก็มีการจับกุมเรือประมงไทยนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเขาไม่ได้มีการใช้กำลัง
ค่ะ
นะครับเขามีการสื่อสารส่งข่าวแล้วก็มีมาตรการที่ละมุมละม่อม
ค่ะ
ไม่ทำให้เกิดเรือประมงไทยเนี่ยได้รับความสูญเสียเลย
อืม
นะครับเราดูเหมือนว่าปฏิบัติการเป็นมืออาชีพแต่กรณีของเมียนมาเองเนี่ยยิงไปเข้าไปเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้มีการเตือนแล้วถ้าเรือประมงไทยเนี่ยติดธงชาติไทยนะครับ มันก็เป็นการเข้าไปตักตวงทรัพยากรแต่ไม่ได้ถึงกับคุกคามเป็นภัยความมั่นคงต่อกองทัพเรือเมียนมานะครับเพราะฉะนั้นการตอบโต้เนี่ยผมว่าน้ำหนักมันรุนแรงไปหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยเป็นมืออาชีพสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องมีการประท้วงกันไปตามช่องทาง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์คิดว่าอะไรน่าจะพอเป็นสมมติฐานที่เราสันนิษฐานได้นะชุดข้อมูลปัจจุบันที่พอมี อะไรน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการตอบโต้แบบรุนแรงแบบนี้มาจากฝั่งเมียนมาได้บ้างคะ
ผมคิดว่าหนึ่งก็คือเป็นเป็นเรื่องของการฝึกฝนของกองทัพเรือในการ มีมาตรการควบคุมผลักดันกองกำลังหรือว่าเรือประมงอื่นๆเนี่ยนะครับซึ่งเขาไม่ได้รับการฝึกปรือหรือตระหนักในหลักกฎหมายทางทะเลและกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยอย่างพอเพียงนะครับซึ่งหน่วยยามฝั่งหรือทางกองทัพเรือมาเลเซียเขาจะปฏิบัติตรงนี้ละมุนละม่อมและทำให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ของเมียนมาเนี่ยเขาใช้วิธีแบบยิงเข้าไปเลยไม่ได้มีการส่งสัญญาณเตือนอะไรอย่างอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับอาจจะ
ค่ะ
ค่ะ
มีการข้ามขั้นนะครับกับสองเนี่ยเราก็ต้องไปดูจุดเกิดเหตุจริงๆนะครับว่ามันมันอยู่ตรงเกาะไหนแล้วมันขยื่นเข้าไปในพื้นที่ทับซ้อนมากแค่ไหนอยู่ใกล้กับกรณีพิพาททางทะเลที่เป็นเกาะหลามเกาะคามเกาะขี้นกแค่ไหนอย่างไรหรืออยู่ตรงเกาะ
ค่ะ
อืม
พยามเกาะช้างแล้วมันพิกัดไม้ทางทะเลเนี่ยมันเข้าไปลึกมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็ก็ต้องดูเพราะนั้นก็อยู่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 ที่
อืม
กองบังคับบัญชาที่ ตรงตรงเกาะสองใช่ไหมครับตรงข้ามทาง
ค่ะ
ค่ะ
ระนองแล้วก็ภาคทหารเรือเมียนมาเราต้องดูแม่ทัพภาคทหารเรือแล้วก็ ผู้บังคับบัญชาหน่วยรบต่างๆที่สั่งการให้ปฏิบัติการอย่างนั้นนะเขามีความเข้าใจอย่างดีพอหรือไม่อย่างไรในเรื่องการ
อืม
จัดการตามหลักกฎหมายทางทะเลนะครับ
ค่ะค่ะอาจารย์กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องความความเสียหายกับทางทางการเมียนมาได้หรือไม่คะถ้าเกิดเรามองว่าเนี่ยมันเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุนะคะ
ผมว่าถ้า ในกรณีแรกเนี่ยนะครับก็มีความเป็นไปได้ที่เรือประมงไทยจะจะทำผิดตามกฎหมายประมงของเมียนมาได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเข้าไปในพื้นที่ทำการประมงโดยไม่ได้รับใบอนุญาตจากทางการเมียนมาเราต้องไปเช็คว่าเรือที่เข้าไปเนี่ยได้ไลเซนส์หรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ได้รับเนี่ยมันจะเขาก็สามารถดำเนินคดีตามกฎหมายประมงของเขาได้เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นหน้าที่บทบาทของทางกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็กองทัพเรือที่จะต้องใช้วิธีการประท้วงบวกกับการเจรจาผสมกันไปเพื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ให้การดำเนินคดีต่างๆของลูกเรือที่ถูกจับกุมเนี่ยมันมัน มันได้รับการคุ้มครองเยียวยาหรือได้รับการปล่อยตัวมาอย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลด้วยอีก
อืม
ค่ะ
โจทย์หนึ่งนะครับ
ค่ะถ้าเราจะมองไปจนถึงก่อนหน้านี้ค่ะ
ค่ะ
พื้นที่ตอนเหนือของประเทศก็เพิ่งจะมีปัญหาด้านชายแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ถูกจับตามองเรื่องของท่าทีในทางการทูตของไทยที่ปฏิบัติต่อกรณีที่จู่ๆกลุ่มว้าแดงก็ออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่าเข้ามาครอบครองพื้นที่ที่ควรจะเป็น
ครับ
No Man's Land ตรงนั้นอ้างว่าเป็นพื้นที่ของเขาอะนะคะ อันนี้มันเลยถูกจับตามองว่าเป็นสองกรณีคู่ขนานที่ทำให้เห็นว่าไทยเองอาจจะต้องขยับในทางการทูตหรือด้านการความมั่นคงให้มันเข้มแข็งกว่านี้ อาจารย์มองว่าเราเรามองแบบนั้นได้ไหมคะ
มองได้ครับมองได้ครับใช้ใช้วิธีการเจรจาต่อรองรักษาความสัมพันธ์อันดีแต่ขณะเดียวกันก็ต้องแสดงแสนยานุภาพทางทหารเพราะว่าเครื่องมือทางทหารเนี่ยจะเป็น เครื่องมือที่ส่งเสริมให้การเจรจามีน้ำหนักมากขึ้น ยิ่งในกรณีของ ข้อพิพาทกับว้าแดงนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะต้องมีการสำแดงกำลังบ้างนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกับว้าขีดเส้นเดดไลน์ต่างๆให้มันชัดเจนซึ่งก็ที่ผ่านที่ตามที่เป็นข่าวก็เริ่มกระทำกันอยู่แต่ผมคิดว่ายังไม่พอเพียงนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยการวินิจฉัยเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศโดยเฉพาะกรมสนธิสัญญาและกฎหมายซึ่งจะต้องไปดูสนธิสัญญาที่รัฐบาลสยามเนี่ยทำกับพม่าของอังกฤษใช่ไหม
อืม
อืม
ครับในส่วนของสันเขาสันปันน้ำเนี่ยมันมันล้ำแดนกันมาจุดไหนอย่างไรหรือบางจุดไม่ชัดเจนบางจุดชัดเจนมีกรมแผนที่ทหารกรมกิจการชายแดนเนี่ยนะครับอาจจะต้องดูตรวจสอบอย่างให้เต็มที่เลยแต่
ค่ะ อืม
ค่ะ
กองกำลังภาคพื้นดินน่ะก็จะต้องวางเอาไว้นะครับหรืออาจจะต้องวางเพิ่มในบางกรณีถ้าว้าเขาเคลื่อนไหวด้าน พลังทางทหารมากขึ้นด้วยดังนั้นถ้าเราไม่สำแดงกำลังเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะให้ว้าถอนเพราะธรรมชาติของว้าว้าเขาเป็นตัวของตัวเองนะครับเขาจะมีออโทโนมีหรือว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
พูดเป็นภาษาไทยก็อาจจะบอกว่าดื้อหน่อยก็ก็
อืม
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับต้องเข้าใจวัฒนธรรมของว้าด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ดิฉันเข้าใจถูกต้องไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องทางทะเลเนี่ยเราสามารถพูดคุยโดยตรงได้ตามกลไกที่มีอยู่ เพราะว่าคนที่จะควบคุมดูแลก็คือกองทัพ แล้วก็คุยกับทางรัฐบาลน่าจะ น่าจะได้อยู่แล้ว แต่ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของทางว้าที่มันอยู่ทาง พื้นที่ของแม่ฮ่องสอนเนี่ย อาจจะเป็นกองกำลังที่เป็นตัวของตัวเองด้วยเนี่ย อันนี้เรา เราอาจจะมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นในการที่จะไปเจรจากับเขาอย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่าทหารเมียนมาก็ไม่ได้มีอำนาจที่จะควบคุมว้าได้นะครับ
อืม
ว้าเขาก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่
ค่ะ
ที่ทหารไทยจะต้องเจรจารวมถึงการปะทะทางทหารถ้าจะเอาจริงขึ้นมากับว้าโดยตรง
อืม
อืม
ค่ะ
แต่ทีนี้เวลาปะทะขึ้นมาปั๊บเนี่ยจะต้องกำหนดขอบเขตแรงปะทะให้ดีเหมือนกันเพราะว่าว้าอาจเรียกกำลังเสริมจากพันธมิตรเผ่าอื่นๆได้ใช่ไหมครับ
อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นในการนี้การที่ประเทศไทยมีพันธมิตรกองกำลังชนเผ่าอื่นๆไว้ถ่วงดุลกับว้าบ้าง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ในพื้นที่รัฐฉานก็มีความจำเป็นเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์พอเราดูนะคะ จับกระแสตอนนี้เนี่ยเรื่องของพรมแดนเรื่องของชาตินิยมเนี่ยกำลังรุมเร้ารัฐบาลอย่างมากค่ะ ถ้าเราจับจากจุดปัญหาร่วมก็คือการที่ยังเจรจาแนวเขตแดนไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางบกและทางทะเล เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เมียนมาเขาก็มีปัญหาภายในนะคะ กลไกการเจรจามันก็ดูจะไม่ต่อเนื่อง เราควรจะต้องปรับทิศทางนโยบายด้านการต่างประเทศอย่างไรดีให้มันเหมาะทั้งโจทย์ความรู้สึกของคนในประเทศที่กังวลเรื่องชาตินิยมบางส่วน กับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มันมีจุดเปราะบางและมีความล่อแหลมแบบนี้นะคะอาจารย์
เออครับผมคิดว่าหนึ่งก็คือเราจะต้องนำหลักฐานเรื่องเขตแดนเนี่ยมาดูตรวจสอบให้ชัดเจนอีกอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าบางจุดมันมีความหมิ่นเหม่จริงๆแล้วก็ต้องผลักดันกองกำลังต่างชาติผลักดันการละเมิดเขตแดนออกไปนะครับไม่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อย่างนั้นลูกหลานจะอยู่ลำบากนะครับ
อืม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการ ส่งออกอิทธิพลหรือบทบาทของไทยเนี่ยไปนอกเขตแดนที่เป็นรูปขวานทองในปัจจุบันด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราคิดว่าจะตั้งรับอยู่ในแผนที่ประเทศไทยปัจจุบันอย่างเดียวเนี่ยเราก็ตั้งรับอย่างเดียวนะครับเราไม่สามารถลุกไม่สามารถมีบทบาทนำได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องลุกการทูตเชิงวัฒนธรรมการทูตด้านการตลาดหรือแง่มุมทางยุทธศาสตร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับไปสู่อาณาบริเวณรอบๆเพื่อชะลอปัญหาไม่ให้เราตั้งรับอย่างเดียวนะครับผมว่า
ค่ะ
เรื่องนี้มีความสำคัญแล้วบางเรื่องมันมันมันต้องปรับปรุงนโยบายต่างประเทศหรือ
อืม ค่ะ
ให้เราแสดงบทบาทมากขึ้นหรือเคลียร์อะไรให้ชัดผมยกตัวอย่างนะครับเช่นกรณีเรือประมงไทยเนี่ยที่เป็นข่าวอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ระนองเนี่ยมาเป็นพื้นที่ที่วางโครงการแลนบริดจ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
จากระนองเนี่ยเข้ามาชุมพรเนี่ยทีนี้ถ้าสายเดินเรือต่างๆเนี่ยเขาจะมาลงระนองเนี่ยแล้วมันมี
อืม ค่ะ
การสำแดงกำลังของทหารเรือเมียนมาเนี่ยอยู่ตรงนั้นบล็อกเอาไว้เนี่ยหรือมันมีกรณีที่ว่าต้องเผชิญกำลังกันระหว่างสองประเทศเนี่ยโครงการแลนบริดจ์จะสำลิดผลได้ยังไงนะครับ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ผมก็คิดว่ามัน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 เรื่องปัญหาความมั่นคงกับเพื่อนบ้านท่าทีเพื่อนบ้านและในอาณาเขตที่เขาบล็อกปากทางของเราอยู่บางจุดเนี่ยเราจะต้องเคลียร์ให้ชัดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับบางอย่างที่มันเสี่ยงต่อการลงทุนเนี่ยต้องเคลียร์ปัญหาก่อนแล้วค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ประเมินท่าทีของกระทรวงการต่างประเทศยังไงบ้าง เพราะว่าในวันนี้ค่ะ ก็มีรายงานมาบอกว่าทางรัฐมนตรีเองก็จะเชิญทูตของเมียนมาเข้ามาเพื่อที่จะเป็นการแสดงจุดยืน น่าจะเป็นลักษณะของการประท้วงกับกรณีที่เกิดขึ้นในในเขตน่านน้ำกันด้วยค่ะ อาจารย์มองว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นจุดยืนเป็นการแสดงบทบาทที่เหมาะสมแล้วหรือไม่กับกับกรณีที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการดำเนินท่าทีนโยบายทางการทูตหรือว่าการต่างประเทศที่บอกว่าเราพยายามจะผลักดันตัวเองเข้าเป็นให้มีสปอตไลท์ส่องมาในประเทศไทยมากที่สุด แต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นกับเมียนมาตอนนี้ในโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรบอกว่าเท่ากับเราเหมือนกับไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลยหรือไม่ที่ทำให้เพื่อนบ้านที่ค่อนข้างจะสนิทชิดเชื้อกันแบบนี้เนี่ยก็มีการแสดงออกที่ลักษณะค่อนข้างก้าวร้าวกับเราอยู่ณขณะนี้นะคะ
ครับผมว่าในเบื้องต้นก็เป็นการแสดงออกที่เหมาะสมนะครับแต่ผมเชื่อว่ากระทรวงการต่างประเทศก็คงมีวิธีการผสมผสานคือมีการประท้วงด้วยแต่ว่ามีการต้องประสานความร่วมมือนะครับไปทางเมียนมาด้วยเพราะว่าทางการเมียนมาเขาควบคุมตัวใช่ไหมครับคนไทยหรือคนเมียนมาเรือประมงไทยอยู่เราจำเป็นอย่างยิ่งในระยะแรกที่จะต้องช่วยคนเหล่านี้
ค่ะ
อืม
ให้คนเหล่านี้ถูกส่งกลับมาที่ประเทศไทยโดยเร็วก่อนนะครับแต่ขณะเดียวกัน
ค่ะ
operation ทางทะเลโดยเฉพาะบทบาทของทหารเรือเนี่ยต้องลาดตระเวนบ่อยๆมากขึ้นสำแดงกำลังมากขึ้นนะครับแล้วก็ใช้วิธีการเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนกันนะครับเช่นถ้าเรือประมงไทยจะประสบเหตุแบบนี้
ค่ะ
อีกเนี่ยทหารเรือไทยจะต้องเข้าไปช่วยเหลือ
อืม
คุ้มกันโดยเร็วที่สุดมันต้องมีวิธีการสื่อสารเป็นห่วงๆ
อืม
ค่ะ
ด้วยเพื่อช่วยเหลือคนไทยเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเป็นสองขาเนี่ยจะต้องคู่ขนานกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไปนะครับ
ได้ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากเลยค่ะรองศาสตราจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์นะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ